สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทางสปปลาวแล้วก็ทางเมืองไทยนะคะกับทางยุโรปหรือทั่วโลกนะคะ มื้อนี้ยายสิสิมา reaction อีกเช่นเคยนะคะแต่มื้อนี้ยายสิมีหมู่มานำนะคะผู้หนึ่งค่ะหมู่ก็คือแอสเซนนะคะแอสเซนคะสวัสดีพี่น้องก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Esther Shafadika.
นางเคยไปเมืองไทยอยู่นะคะแล้วก็ โอ้ไม่ใช่น้อยเล่าเขาเวสะ
Nee, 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 in Thailand.
เนี่ย โอ้ยังบ่เคยไป เออแต่ว่าเพิ่นมีแผนสิไปอยู่นะคะ เมืองลาวนะคะ ถ้าบ่ติดโควิดก่อนก็สิไปคือกันนะคะ เอ่อเข้าเรื่องเลยเนาะค่ะมื้อนี้ยายศรีกะสิมา reaction เพลงนะคะ ขอเวลารักษาหัวใจนะคะของน้องกูดนะคะ GX ทู แล้วก็น้องแฮว VVK นะคะนางเอก เอ็ม วี เพลงนี้ก็คือน้องฟ้านะคะ มาจาก TikTok นะคะ เดี๋ยวเรา โอเคค่ะ มาฟังเพลงกันเลยค่ะ โอ้ยมาหนาเศร้าแท้เนาะ Zo zielig kijken. Wat gebeurt?
ฮักกันมาตั้งดน และทนจะมาทุกอย่าง เพราะข้อยนั้นบ่อยากห่างเจ้าไป
Ze lang met elkaar houden. Ah, wat gebeurt?
ต่อให้เจ็บส่ำใด
Ga uit bij elkaar.
ก็ยังต้องเก็บมันไว้ บ่ยอมเว้าออกไป จนถึงวันนี้ข้อยเจ็บจนขาดใจเมื่อรู้ว่าเจ้าฮัก คน
Hij is verliefd, hè?
ใหม่ ถิ่ม ความทรงจำของเราไว้เฮ็ดให้น้ำตา
Altijd goed.
ข้อยริน
Zo voor herinnering terug.
ไหล
Ja, ja, ja.
Ja.
เจ็บนี้ข้อยทนบ่ไหวเจ้าเฮ็ดให้ข้อยบาดใจ อยู่อย่างนี้เรื่อยๆไปอ้อ
คิดถึงแต่ภาพ เก่าๆ
เจ็บเทื่อนี้ข้อยขอจดจำมันเอาไว้ จดจำไว้ในใจ
Oh nee, we gaan andere jongen.
บ่ให้ผู้ใดเข้ามาอีก ย้านต้องเสียใจ ต้องเจอความห่างไกล ขอเวลารักษาหัวใจ
Oh. Die jongen zegt nee.
Nee.
ข้อยเจ็บจนขาดใจเมื่อฮู้ว่าเจ้าฮักคนใหม่ถิ่มความทรงจำของเฮาไว้เฮ็ดให้น้ำตาข้อยยิ่งไหล
อ๋อ hij kan de andere jongen.
เจ็บนี้ข้อยทนบ่ไหวเจ้าเฮ็ดให้ข้อยบาดใจ อยู่อย่างนี้เรื่อยๆไปโอ้ ฮักที่ข้อยให้ไปเจ้าเห็นมันเป็นเพียงดอกไม้ ที่เก็บมัน เอามา
Hij zei van, uh,
ปะไว้
ik wil jou verliefd geven.
แล้วให้มันนั้น เหี่ยวไป
Hij lijkt ook van een bloem,
บ่มีเลยความห่วงใยและบ่มีเลยความใส่ใจโอ้โอ้โอ้
zeg maar.
No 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 เจ็บเทื่อนี้ข้อยขอจดจำมันเอาไว้ จดจำ มันใส่ใจ
Stop met pijn doen.
บ่ให้ผู้ใดเข้ามาอีก ย้านต้องเสียใจ
Ik
ต้องเจอความห่างไกล ขอเวลารักษาหัวใจ
Goed,
เจ็บเทื่อนี้ข้อยขอจดจำมันเอาไว้ จดจำไว้ในใจบ่ให้ผู้ใดเข้ามาอีก ย้านต้องเสียใจ ต้องเจอ ความห่างไกล
De jongen van uh, pijn doen, joh.
ขอเวลารักษาหั
Met hier stoppen. Geef
วใจ
nemen. อ๋อ หิ้วปีกกันเลย
Oké.
Ja, wat vind jij?
Ehm, een zielig liedje.
อ่าเพิ่นบอกว่าสงสารว่าซั่นสงสาร สงสารพระเอก เอ็ม วี นะคะ
En een die jongen die is heel verdrietig en het meisje heeft hem, heeft hem in de steek gelaten. Het is een beetje een, een, een verdrietig liefdesverhaal.
เนี่ยเพิ่นบอกว่า อันลิตนอันผู้บ่าวเนาะจ้ะผู้บ่าวเอ่อเพราะว่าผู้สาวไปมีผู้เอ่อผู้บ่าวใหม่เนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้คือว่าเออเพลงมันมันเศร้าเนาะค่ะ
Maar wel een mooi liedje.
แต่ว่าเอ่อเพิ่นก็บอกว่านะคะเอ่อลิตนลิตนบ่น่าเฮ็ดกันจั่งซี้นะเอ่อฮักกันมาหลายปีก็บ่น่าเฮ็ดมากันมาจั่งซี้แต่ว่า รวมๆแล้วก็
Mooi gezongen.
เพลงเพราะนะคะเพิ่นว่าแล้วก็ภาพรวมๆก็แบบเป็นธรรมชาติถ่ายออกมาได้สวยนะคะ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ค่ะ เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ ถือ <laughs> ก็สิมีเสียงซาวนะคะก็สิมี I love you ข้างหลังนะคะ <laughs> โอเคค่ะคันจั่งใดก็เอ่อถืกอกถืกใจจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาช่องยายศินำแหน่เด้อค่ะ พี่น้องจ้าแล้วก็ฝากผลงานของเอ่อน้องๆเพิ่นนำแหน่เด้อจ้าแล้วก็อย่าลืมช่องยายศินำแหน่เด้อค่ะพ้อกัน reaction หน้านะคะคันบ่ถูกจั่งใดก็ เว้าผิดเว้าถึงใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพ้อกัน reaction หน้านะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ.